เอาละครับแล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการขอพูดนิดนึงนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Weapon
Are you watching?
สรุป Weapon หรือ Weapon
เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันก็เป็นใช้ได้ มันก็คืออาวุธถูกไหมแปลภาษามันคืออาวุธก็จะ
อืม อ่า
weapon หรือ weapon ก็เอาที่สะดวกกันละกันเป็นไง Weapon กระแสแรงมากอะ
คือสำหรับผมเนี่ยเขาเรียก
Weapon อะ
Weapon แล้วกันมันเข้าปากมากกว่าไอ้ Weapon เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นหนังออกแนว slow burn หน่อยเล่นแนวจิตๆหน่อยอะไรเงี้ยบวกกับช่วงแรกๆอ่ะมันเล่าให้เราเห็นเลยว่าเด็กมันหายตัวไป17คนแต่เราไม่รู้เลยว่าหายไปเพราะอะไรเด็กมันหายตัวไปด้วยท่าวิ่งที่แปลกๆเด็กพวกนี้มันเหมือนแบบโดนบงการโดนสะกดจิตแล้วหนังมันก็แบบพยายามพาเราหาจิ๊กซอว์เพื่อจะมาต่อกันเป็นรูปเป็นร่างเรื่อยๆคือเราจะได้รู้ตั้งแต่ช่วงกลางเรื่องแล้วว่าใครเป็นคนสั่งการมันเกิดจากอะไรแล้วมันทำเพราะอะไรแล้วก็หนังเรื่องนี้มันก็จะเล่าแบบว่าเล่าเรื่องของตัวละครนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะไปเล่าเรื่องของตัวละครอื่นมันคือการ reset ทุกๆ15นาทีนะเราก็จะได้เห็นมุมมองของแต่ละตัวละครเราเข้าใจตัวละครเลยนะรู้สึกว่าเข้าใจตัวละครเลยมุมของผู้ปกครอง
ใช่
part นี้ผมชอบที่สุดละเป็นการสืบสวนสอบสวนหาตัวลูกตัวเองไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเปิดแผนที่ดูโยงว่าแบบความเป็นไปได้ว่าเด็กทุกคนจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยคือผมชอบมากมันจะแบบสืบสวนสอบสวนแต่ว่าอย่างที่บอกอะว่ามัน reset ทุกๆ15นาทีอะกลายเป็นว่าเราก็ได้อิ่มเอมกับฉากสืบสวนสอบสวนภายใน15นาทีโดยรวมของหนังเนี้ยสำหรับผมผมชอบมากผมโอเคเลยการเล่าเรื่องดีบางคนอาจจะไม่ชอบสำหรับคนที่แบบว่าชอบความไวของหนังอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันเล่าแบบค่อยๆเล่าค่อยๆไป slow burn หน่อยนักแสดงเล่นดีนักแสดงเล่นดีมากภายเรื่องคือหนังเรื่องนี้เขาไม่ค่อยมีการใส่ sound อะไรเข้ามาจะเป็นการที่แบบว่าเล่นกับความเงียบมุมกล้องที่เป็นฉาก long take แช่ยาวๆทำให้เราลุ้นอะไรอย่างเงี้ยดูไปก็รู้สึกว่ากดดันไปนะทำได้ดีอ่ะไม่ต้องมีฉาก
อืม
jump scare เยอะฉาก jump scare ภายในเรื่องมันก็มีแค่แบบว่า 2-3 ฉากอ่ะนับฉากได้
อึดอัดเวลาดูหายใจมือทั่วท้องอะเดาไม่ถูกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ตอนจบนี่ชอบมากผมขอบอกเลยนะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังสยองขวัญนำ comedy ตามแต่ว่ามันก็เป็นแบบ feel ตลกร้ายนะมันจะดูตลกหน่อยแต่ถ้าเกิดเราเอาตัวเองอะไปอยู่ในสถานการณ์นั้นอะมันไม่ตลกเลยมันน่ากลัวมากเลยนะแต่ตอนดูคนดูขำลั่นโรงอะ
ใช่ใช่ลงพี่ก็ขำเหมือนกัน
ใช่ โดยรวมของหนังเรื่องนี้สำหรับผมผมโอเคเลยไม่มีอะไรหักหลักๆคือผมอยากจะอวยหนังเรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันดีมากอยากจะแนะนำให้เข้าไปดูขอให้คะแนนเลยแล้วกันหนังเรื่องนี้ผมขอให้คะแนนอยู่ที่10เต็ม10คะแนนประมาณนี้ชอบไม่มีอะไรจะหักเลยชอบมากครบรสสำหรับผม
อ่า สำหรับ Weapons ต้องบอกเลยว่าผู้กำกับอย่างพี่แซคแคคเกอร์เนี่ยแกมีผลงานอย่าง Barbarian ใช่ไหมซึ่ง Barbarian พี่ก็ได้มีโอกาสที่ดูแบบที่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่พอได้ไปดูแล้วเฮ้ยหนังมันดีดีแบบผู้กำกับคนนี้มันมีของอ่ะก็คือมันมีความตลกร้ายแล้วมันมีความที่คาดเดาอะไรไม่ได้ซึ่งมันก็ถ่ายทอดมาสู่
อืม
Weapons ที่หนังเรื่องนี้ก็คาดเดาอะไรไม่ได้พี่โชคดีมากเลยตรงที่ว่าตอนแรกเรื่องเนี้ยพี่ได้ยินแค่เรื่องย่อกับภาพโปรโมทแค่ไม่กี่ภาพตัวอย่างยังไม่เคยดูเลยแล้วก็ได้เข้าไปดูหนังโดยที่แทบไม่รู้อะไรกันเรื่องเลยรู้แค่มีเด็กลุกไปวิ่งตอนตีสองแค่เนื้อเรื่องแค่นี้มันก็น่าดูแล้วใช่ไหมพอไปดูอะหนังอะมันเล่าเรื่องในน่าติดตามมันใช้เทคนิคแบบราโชมอนที่ให้เป็นเส้นเรื่องของแต่ละคนต่างคนต่างมุมมองซึ่งมันอยู่ในเส้นเรื่องเดียวกันนะเกี่ยวเนื่องกันบางคนอาจจะเป็นก่อนหน้าเหตุการณ์ที่เด็กหายอาจจะบางคนอาจจะอยู่ช่วงกลางบางคนอาจจะอยู่ช่วงปลายๆอะไรเงี้ยมันก็เล่าเรื่องได้น่าสนใจแล้วทีนี้คือทุกตัวละครอ่ะมันจะมีจุดที่น่ากลัวพอมันเล่าเรื่องมาถึงจุดหนึ่งมันจะมีฉากน่ากลัวเว้ยอย่างฉากของครูอะตอนที่ดูอะมันบรรยายไม่ถูกก็คือมันเป็นฉากที่น่ากลัวมีคนเดินออกมาแล้วในฉากนั้นมันเงียบทุกอย่างมันเงียบบรรยากาศวังเวงคนดูในโรงเงียบกริบเพราะว่าเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันจะเอาไงวะผู้กำกับคนนี้แม่งร้ายมากในการแบบสร้างซีนสร้างฉากอะไรแบบเนี้ยอย่างที่บอกว่าหนังมันจะเซตตัวเองทุกๆ15นาทีอ่ะตรงนี้มันก็แอบเป็นข้อเสียไปในตัวใช้เทคนิคแบบนี้เล่าดีไหมดีแต่พอตัวละครตัวแรกอ่ะ15นาทีแรกอ่ะมาถึงฉากพีคแล้วอ่ะแล้วเราอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรกับตัวละครนี้ต่อมันกลับตัดไปเล่าเรื่องอีกตัวละครหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นของวันนั้นใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแอบเสียดายมันแอบตัดอารมณ์ไปนิดหนึ่งฉาก
อืม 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 อืม
jump scare ในเรื่องอ่ะเขาทำออกมาได้โอเคนะคือไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปมีไหมมีและมันก็เป็น
อืม
jump scare ที่ตกใจอ่ะคนในโรงพี่มีกรี๊ดอ่ะแล้วพี่ก็แอบสะดุ้งอยู่เหมือนกันแหละยิ่ง jump scare ตอนท้ายเรื่องอ่ะในห้องใต้ดินคืออันนั้นอ่ะโอ้พี่ชอบมากมันไม่ได้ใหม่มันไม่ได้เฉียบนะแต่คือมันมาได้ถูกจังหวะก็เลยโอเคถือว่าชอบแล้วก็ sound ประกอบเนี่ยในเรื่องอ่ะมันไม่ได้เปิดแต่ก็ถือว่าเขาก็เลือกใช้ sound ก็คือบางฉากที่ตัวละครมันทำอะไรสักอย่างอ่ะที่มันเดินมาซึ่งไอ้ตัวละครตัวนี้แม่งมีอะไรแปลกๆหนังมันเลือกที่จะเงียบหรือบางฉากที่น่ากลัวแกก็ยังใช้เสียงเงียบหรือบางฉากระทึกแกก็ใช้ความเงียบอ่ะจำฉากตอนท้ายได้ไหมฉากที่มันทั้งน่ากลัวแล้วก็ตลกมันเงียบแต่ก็แค่ได้ยินเสียงเสียงนู้นเสียงนี้เสียงการไล่ล่าอะไรเงี้ยผู้กำกับแม่งช่างเข้าใจสร้างบรรยากาศมากและในหนังอะมันพี่ว่าเขาแอบจิกกัดสังคมของอเมริกาอย่างมีอยู่ฉากหนึ่งที่นางเอกโดนไล่ล่าโดยบางสิ่งในปั๊มน้ำมันแล้วนางเอกก็วิ่งเข้าไปในร้าน
อืม อืม
Family Mart ในปั๊มน้ำมันนี่แหละแล้วก็ร้องให้คนช่วยร้องให้คนช่วยแล้วก็สู้กันอยู่พักหนึ่งแล้วนางเอกก็แบบกำลังจะวิ่งออกจากร้านไอ้เจ้าของร้านก็บอกว่าออกไปจากร้านฉันนางเอกก็บอกก็ช่วยกูสิ
อืม อืม อืม
<laughs> ก็กูร้องให้คนช่วยอะมึงก็ช่วยกูสิเนี่ยพี่ว่ามันคงแอบจิกกัดอะแล้วก็ตัวละครอีกสองตัวที่แอบรู้สึกว่ามันดูเหมือนมันจะเกินมาว่าเขาจะเล่าทำไมอย่างตัวละครตำรวจกับตัวละครของไอ้ขี้ยาเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องจริงที่เป็นสะท้อนภาพของตำรวจกับพวก
เออ อืม
homeless ของต่างประเทศเขาอะนะที่ตำรวจแกก็คงแบบมีการใช้ความรุนแรงบางทีแกอาจจะไม่ทำหรอกอาจจะแบบพลั้งเผลอไปแต่ด้วยกฎระเบียบที่สมัยนี้มันแรงมันมีกล้องมีอะไรใช่ไหมแต่ไอตัวละครสองตัวเนี้ยตอนแรกก็คิดว่ามันจะใส่มันทำไมวะใช่ป่ะมันจะดูเกินๆใช่ป่ะแต่มันก็พาเราไปเจอสถานการณ์ที่ตัวละครอื่นอ่ะอาจจะให้แบบนี้กับเราไม่ได้อย่างที่ไอ้ขี้ยามันก็เข้ามาในบ้านที่ทุกคนสงสัยว่าไอ้บ้านนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆแต่ไม่มีใครเข้าไปในบ้านนี้ได้จนไอ้ตัวละครนี้แม่งพาเราเข้าไปแม่แล้วก็เข้าไปถูกคนซะด้วยกลายเป็นแบบน่ากลัวแล้วก็แอบฮาไปในตัว
อืม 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 อ่า
แล้วก็ตัวเลขตอนตี 2:17เนี่ยหลายคนอาจจะตีความว่ามันมีตัวเลขเนี้ยมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าซึ่งในเรื่องมีอยู่ฉากหนึ่งที่จอร์จบูลินแกวิ่งไปที่บ้านวิ่งไปที่หน้าบ้านแล้วเจอก้อนเมฆแล้วก็เป็นรูปปืนแล้วก็มีตัวเลข217ตอนนั้นก็แบบเอ๊ะมันเป็นรูปปืนแล้วก็มีตัวเลขผู้กำกับต้องการสื่ออะไรปืนในที่นี้อาจจะเป็น
อืม
weapon ก็คืออาวุธไงแต่พี่จอร์จบูลินแกก็เหมือนจะเป็นทหารเก่าเพราะว่าแกมี dog tag ห้อยที่คออาจจะเป็นอาวุธจากสงครามหรืออะไรพวกนี้แต่มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่พี่ไปไล่อ่านมาเขาบอกว่าตัวเลข217เนี่ยมันไปตรงกับตัวเลขห้องในนิยายเรื่อง
อืม
The Shining ของ Stephen King และในหนังอ่ะตอนท้ายเรื่องอ่ะมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวละครมันพังประตูแล้วก็เอาหน้ามาจ่อตรงรูที่ประตูซึ่งเหมือนในเรื่อง The Shining เลย
reference
อาจจะเป็น reference และ217ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจแต่บอกไว้ก่อนนะว่า217อ่ะมันไม่ใช่เลขห้องในเวอร์ชันหนังนะเป็นเลขห้องในเวอร์ชันนิยายถือว่าเป็น Easter egg แล้วกันผู้กำกับแกอาจจะเป็นแบบติ่งนิยายสตีเฟนคิงใช่ใช่แต่ผู้กำกับอ่ะตอนทำ
อ่า แฟนคลับ Shining อ่า
Barbarian อ่ะมันมีอย่างหนึ่งที่คล้ายกับเรื่องนี้คือบรรยากาศของเมืองเล็กๆหรือแบบหมู่บ้านเล็กๆอ่ะคือหมู่บ้านเล็กๆที่เหมือนจะอบอุ่นแต่ตอนกลางคืนอ่ะมันทำให้ดูแบบวังเวงแล้วก็น่ากลัวแกทำออกมาได้ดีมากๆก็แค่ถนนธรรมดาแต่เราเป็นตอนกลางคืนตอนตีสองเปลี่ยวๆแล้วมีเด็กวิ่งท่านั้นอ่ะโอ้โหเป็นใครใครก็น่าใครก็กลัววะอ่ะแล้วก็ฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องที่แบบว่าโอ้โหในบ้านหลังนั้นอ่ะและการแก้เผ็ดของน้องนักเรียนที่เหลืออยู่คนเดียวในเรื่องอ่ะตอนท้ายแกก็เรียกว่าแกแก้เผ็ดได้สะใจแซ่บถึงทรวงเป็นฉากที่น่ากลัวสยองสะใจตลกในฉากเดียวกันอ่ะคืออธิบายอารมณ์ไม่ถูกแต่คือสะใจชอบถูกใจเรียกว่าให้ฉากนี้เป็นฉากแห่งปีอ่ะบอกเลยหลายสำนักให้คะแนน10
อืม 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 จริง
10เต็ม10นี่เพราะฉากนี้มีผลแน่นอนพี่เชื่อ แล้วยิ่งรู้ว่าผู้กำกับคนนี้แกจะมาทำ Resident Evil อ่ะโอ้แล้วดูฉากสุดท้ายที่แกทำอ่ะโอ้โหแม่งเนี่ยผู้กำกับ Resident Evil ต้องอย่างนี้ต้องทำให้ได้แบบนี้เรียกว่าฉุดกระชากลากจูง
อืม
<laughs> แต่ส่วนที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือหนังอ่ะมันไม่ได้เฉลยปมทุกอย่างในเรื่องถามว่ามันพอจะให้คนดูคิดต่อได้ไหมได้ก็คือให้คนไปขบคิดได้เป็นทฤษฎีอะไรหลายๆอย่างหรือผู้กำกับอาจจะเอาไปต่อยอดในภาคต่อไปในเรื่องอ่ะมันมี item สำคัญอยู่หลายอย่างแต่เขาไม่ได้เอ่ยถึงเลยไม่ได้บอกเลยว่ามันคืออะไรมันมีที่มาเป็นยังไงให้เห็นว่ามันใช้งานยังไงอย่างเดียวตรงนี้น่าสนใจมากที่คิดว่าถ้ามีภาคหน้านะมันน่าจะเอาไปต่อยอดเอาไปเล่นอะไรได้เยอะแต่ผิดหวังนิดนึงนะว่าตอนที่มันเฉลยอ่ะมันไม่ได้เฉลยไปในทางที่พี่คิดคือไม่ได้เฉลยไปแบบอะไรที่มันเวอร์เกินไปอ่ะมันยังอยู่ในสเกลที่คุมอยู่ก็คือมันไม่ได้เฉลยแบบเป็นลูซิเฟอร์แหวกนรกอะไรออกมาไง
อืม อืม
get ป่ะมันเฉลยไปในทางมันเฉลยไปในทางที่มันบ้านๆกว่านั้นแต่ถ้ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นอาจจะอยู่ในภาคหน้าก็ได้อยากให้มีภาคต่อมากเลยเนี่ย
คืออะไรเงี้ย มีแน่นอนเขาประกาศมาแล้ว
ลุยๆแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้มันทำเงิน ทั่วโลกก็70กว่าล้านแล้วนะ
ทุนสร้างเท่าไหร่
จากทุนสร้างแค่แบบรู้สึกประมาณ30ไม่เกิน40ประมาณเนี้ยแต่ได้70กว่าล้านคือมันกำไรแล้วยังมันก็กำไรแล้วอะแต่ถือว่าทำออกมาได้ดีคะแนนแบบดีทุกอย่างดีหนังเรื่องนี้ใช้คำว่าดีเปลืองแต่มันดีจริงๆอยากให้ไปดูกันมากๆครับก็คือสรุปแล้ว
ยัง อืม
Weapons เรื่องนี้ ผมให้ไปที่ 9.5 คะแนนครับ
หักส่วนไหนครับหักส่วนไหน
แกแอบหักนิดนึงแหละเออหักตรงที่ว่าการเล่าเรื่องแบบราชมนแบบเนี้ยมันเป็นดาบสองคมอ่ะก็คือกำลังมันๆเลยกำลังพีคๆเลยอ่ะเราอาจจะชอบเส้นเรื่องของคนเนี้ยอยากไปต่อมากกว่านี้แต่คือมันจบเส้นเรื่องตรงนี้เร็วไปหน่อยอ่ะอยากดูต่ออีกอ่ะอย่างพี่จอร์จบูรินอ่ะแกสืบสวนสอบสวนได้สนุกนะแกเป็นเหมือนวิศวกรโยธาก่อสร้างอ่ะแกเป็นผู้รับเหมาอ่ะแกก็ใช้ skill ผู้รับเหมาในการสืบคดีอ่ะดูดีแล้วนักแสดงแกก็โหระดับจอร์จบูรินอะแต่คือมันตัดจบเร็วไปหน่อยอะหรือเองอาจจะไม่ชอบแต่พี่ชอบนะคือไอตัว
อืมอืม อืม อืม
homeless ไอขี้ยาเนี่ยพี่ว่ามันฮาดีแต่มันแม่แอบเชียร์ให้ไม่น่าเป็นบทสรุปแบบนั้นเนี่ย <laughs> คือมันคนมันซวยอะความรู้สึกแบบคนมันซวยอะ
เออ
แล้วมันก็ยังจะอุตส่าห์ซวยอะไรขนาดนั้นวะสงสาร
เป็นตัวละครที่น่าสงสารพอๆกับนางเอก
โดยรวมก็ประมาณนี้แหละ เป็นหนังที่ยังไงก็ดีสนุกเชียร์ให้ไปดูครับ และที่สำคัญอยากให้ไปดูในโรงนะ เพราะเรื่องนี้บรรยากาศมันต้องดูในโรงจริง การที่จะให้มันเงียบเงียบสงัดอะและให้ได้บรรยากาศแบบที่อย่างที่เรารู้สึกอะคือเรื่องนี้ต้องดูในโรงครับผมบอกเลย
<laughs> อืม ส่วนตัวผมไปดูซับไทยมาโอ้โหดีผมถึงให้10คะแนนไงเพราะมันดี
พี่ดูภาคไทยมาแต่ภาคไทยโอเคไม่ได้ติดอะไร
อ๋อ ประมาณนี้ครับก็คะแนนที่ผมให้นะครับก็เป็นคะแนนจากความรู้สึกพวกผมนะครับไม่ต้องเชื่อพวกผมมากก็ได้ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกจริงหรือเปล่าก็ลองไปสัมผัสเองครับในโรงภาพยนตร์แล้วคุณจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกจริงหรือเปล่าและถ้าเกิดใครครับที่มีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้หรือให้คะแนนหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างครับว่าคุณมีความรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ให้คะแนนหนังเรื่องนี้เท่าไหร่หรือมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาอธิบายอะไรก็ลองมาคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปนี้และกด Subscribe กับช่อง Yellow Banana แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนใหม่จากคลิปเรานะครับและสำหรับวันนี้ครับเราขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันนะผม ไป
I'm in a pickle. I'm in a pickle. I'm in a pickle, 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 pickle. Go cut the mustard. Go cut the mustard. Go cut the mustard, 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 mustard. When you're